สวัสดีครับบีบีกันพะเยานะครับวันนี้จัดเต็มแต่เช้านะครับเป็นรุ่นพิเศษที่จะแนะนำเป็นปืนยาวไฟฟ้านะครับของ E&C นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น Gen 2นะครับนี่เป็นลูกระเบิดเลยนะครับโอ้โหไม่เคยเอามาก็ต้องเอามานะครับก็ค่อยๆอัพมาเรื่อยๆนะครับจะเป็นรุ่น 708 นะครับเห็นไหมฮะมี ยิงลูกระเบิดได้เป็นแนว M16 เนาะอันนี้คู่มือก็มีให้พร้อมนะครับในกล่องสนใจก็ทักมานะครับนี่น่าจะราคา 7,400 นะครับพร้อมส่งนะครับแต่ไม่มีของแถมนะครับเพราะว่าเป็นโปรโมชั่นพิเศษนะครับนี่จะเป็นการประกอบเนาะถอดอะไรนี่คู่มือสมบูรณ์แบบนะครับของ E&C แล้วก็มีโปสเตอร์แถมให้หมดนะครับในกล่องมีของแถมแล้วเราก็จัดให้หมดเราไม่ได้เก็บไว้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับเอาไปติดโปสเตอร์สวยงามนะฮะรุ่นต่างๆนะครับรุ่นนี้ฮะ ครับเป็นแนว M16 เนาะ ตัวนี้จะเป็นพิเศษเดี๋ยวผมจะใส่แบตใส่ลูกให้ดูเลยนะครับผมก็ไม่เคยยิงนะครับรุ่นนี้ ก็อยากได้มานานแล้วนะครับเพราะว่า <laughs> มันสวยงามจริงๆครับนะฮะใส่ลูกกระสุนให้ ครับ โอเคครับ โอเคนะครับมันจะยาวนะครับกล่องนี้ยาวมาก กล่องนี้ก็ชำรุดมาข้างนอกไม่เป็นข้างในไม่เป็นไรนะฮะไม่ต้องห่วง ขนส่งบางทีก็นั่นนะฮะ อลังการนะครับเห็นไหมลูกระเบิด
โอ้พระเจ้าจอร์จ
สุดยอดครับใครชอบแนวแบบ
มันยอดมาก
สมจริง ยิงมันๆต้องเป็นรุ่นนี้นะครับเดี๋ยววัดแบตให้ดูกันนะฮะใส่แบตเลยก็ได้ครับ วัดแบตก็นี่ครับเราต้องมีตัวนี้แล้วเดี๋ยวผมอาจคงต้องได้ สินค้าหมดพอดีนะต้องสั่งเข้ามาอีกนะฮะเป็นวัดสีดำนะฮะเซลล์สีดำต้องอยู่ข้างนี้นะฮะสุดส่วนใหญ่เป็น3เซลล์วัดนะฮะเต็มเปล่าผมเอาแบตใหม่ชาร์จเองฮะ เราต้องแบตต้องพร้อมนะฮะถ้าไม่เต็มเล่นไม่ได้นะฮะแล้วแบตอ่อนก็ต้องหยุด นะครับ12.5 นะครับนะฮะ1เซลล์ก็410มันเฉลี่ยนะครับ420นี่จะปกติจะเต็มนะฮะ โอเคนะเฉลี่ยได้คือถ้าไม่เสียงดังคือแบตดีนะฮะไม่เสียนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็ ใส่ลูกกระสุนก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่า โอเคนะครับมันหนักนะครับผมขอนั่ง มัน <laughs> ไม่มีที่วางมันยาวครับพอดี พอดีไอ ตัวปืนยาว มาก คือพวกนี้จะขับผ่านไม่ได้นะครับเป็นแบบ รุ่นแบบ ฐานทรายนะครับ คือตัวท้ายนะครับ ทำไม่ได้แต่ก็เป็นรุ่นอมตะนะครับรุ่น คลาสสิกนะฮะเขาเรียกว่ารุ่นคลาสสิก ถือว่าโอเคนะฮะ อันนี้ก็พิเศษนะครับเราต้องมีอะไรที่มัน รองรับหน่อยนะครับ มีช้อนนะครับไม่ได้กินข้าวนะฮะ <laughs> หุงข้าวแต่เราไม่กินเรามาใส่อย่างนี้ตักได้ไวมากครับ นี่เป็นสูตรของเจ๊เรานะครับ เจ๊จัดเต็มแกแนะนำมาผมก็ทำตามนะฮะ แล้วก็ต้องเชื่อฟังนะครับเพราะว่า ประสบการณ์ของเจ๊การทำกับข้าวก็มีนะครับก็เลย ต้องใช้ช้อนนะฮะ ในการตักบีบีกันนะครับ <laughs> จากลูกมันก็ไวดีนะครับผมแต่ไปสนามก็คงต้องพกไว้กินข้าวกลางวันด้วยนะฮะ <laughs> ตอนเราเหนื่อยเราพักกันก็ต่อสู้กันแบบเมามันนะฮะ โอเคนะบ้านๆต้องหมดฮะเราทดสอบให้เห็นจริงนะครับโอ้โหอัดไปหลายร้อยนัดแล้ว เอาเยอะๆนะครับตอนนี้ เพราะว่าเราทดสอบเป้าเลยครับ นะขอเวลาหน่อยนะครับ ก็ฟังเสียงนกไปนะฮะเช้าๆนกร้องฮะเราไม่ได้มายิง นกเลยนะครับผมบอกตรงฮะ นกก็จะไม่กลัวนะครับแต่จะฟังเสียงบีบีกันเราด้วย แกก็อยู่ในธรรมชาติของแกเนาะ ผมก็เคยเลี้ยงนะครับก็ทำนก แก้วนกอะไรก็ตอนหลังไม่ได้ทำนะฮะไม่มีเวลา เราก็ อย่างว่าฮะค้าขายเครื่องดนตรีครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ มี <laughs> เวลามากเท่าไหร่ครับ ลงไปล่าง ให้เต็มนะ ไหนก็ไหนๆละเอา ให้เต็ม โอเคนะครับก็ถือว่าใกล้เต็มนะฮะผมมันเยอะมากครับหลายร้อยนัดครับเนี่ยผมว่ามันต้องปั่นด้วยนะครับเรื่องนี้ ต้องปั่นด้วยปั่นตรงไหนเนี่ยเนี่ย ต้องปั่นให้ขึ้นมานะตอนนี้มันยังไม่ขึ้นฮะแต่เขาว่า ตามนี่เนี่ยจริงทฤษฎีนะครับก็ ที่ฟังมาเนาะที่แนะนำกันมาคือปั่นเนี่ยให้มันรันเต็มที่แล้วก็ได้ประมาณครั้งละ20นัดนะครับไม่ใช่ปั่นจนหมดแม็กไม่ใช่นะฮะ ที่เข้าใจผิดกันเนาะ ครับ ประมาณนี้ครับ ครั้งละ20นัดก็เดี๋ยวใส่แบตตัวนี้นะครับง่ายๆเลยโห ดูสุดยอดกดมา ก็ออกเราก็ใส่เลยฮะนี่นะฮะ มันไม่ยากนะครับผม แต่ยอมรับว่า ตัวใหญ่อลังการจริง เท่ากับ A16 ที่เป็นแก๊สฮะของ Golden Eagle ที่ขายไปนะครับผม ประมาณเท่ากันนะผมว่าน่าเท่ากัน แต่ว่านี่เป็นระบบไฟฟ้านะฮะ มีลูกยิงระเบิดได้ฮะให้โชว์ให้ดูก็ได้ กดยังไงเนี่ยโอเคต้องบิดตรงนี้นะฮะ บิดนี่เลื่อนมาหาแล้วก็ใส่ฮะไปซื้อเพิ่มได้นะครับลูกระเบิดได้มีขายเราก็ยิงตรงนี้เลยครับมีไกลอะไรประมาณนี้ แต่คงไม่ได้ทดสอบนะฮะตอนนี้เพราะว่า <laughs> ตอนนี้ยังไม่พร้อมนะสนามด้วยคงยิงป้งเป็น กลัวไปหลังคาเทศบาลนะฮะ ก็จะ ลำบากเลยนะครับ โอเคนะฮะ นี่ก็ใส่แบบเข้าไปใส่ง่ายครับมันรู้สึกมันจะท้ายมันใหญ่ มันใส่ได้ไวมากยิงได้เต็มที่เดี๋ยวทดสอบนี่คือล็อกนะฮะเหมือนกันหมดนะฮะ ล็อกไกลนะฮะล็อกไม่ให้ยิงนะฮะนี่คือน่าจะเป็นแบบยิงได้ นะครับมันก็ระบบเหมือนกันนะครับ เนี่ยคือคล้ายกันนะฮะโอเคนะฮะ ทดสอบเลยนะครับผม เอาความแรงกันนะครับ เพราะว่าเราต้องวัดเนาะบางที ลูกค้าก็อยากถามว่าความแรงเท่าไหร่รุ่นนั้นรุ่นนี้เราก็ จัดให้ไปเลยฮะเซมิ จะยิงง่ายหน่อยครับถ้าเป็นรุ่นนี้ ครับน่าจะล็อกแน่นอน โอเค ครับความแรง เท่าไหร่ ออกมาครับ425โอ้โหแรงมาก ผมว่ามันแรงนะฮะ ระดับปืนไฟฟ้าระดับ นี่ก็ถือว่าแรงมาก นะครับ427ดูนะฮะนี่ของจริงนะเนี่ย โอ้โหถือว่าแรงครับแรงแรงเหมือนกับแต่งมาเจน2นี่คือเป็นรุ่นที่ คงจะแต่งมาข้างในนะฮะพวก
มันไม่เห็นเนาะ
เกียร์บล็อกโอเคนะฮะ
โอเค
เดี๋ยวผมไปยิงเป้าก่อนนะครับเนาะ ทดสอบให้เห็นนะครับนี่จะตั้งศูนย์เอาศูนย์ตายก่อน นี่มันมีอันนี้ด้วยนะครับปรับแต่เราเล็งศูนย์แบบ เล็งหกแท้แล้วกันนะ โอ้โหหนัก ผมจริงคือไม่หนักมากแต่ก็โอเค ก็ยิงให้เห็นก่อนนะ ก็ไม่เขินนะครับเนี่ย ไม่ได้เป็นทหารนะครับเนี่ยแต่เราประชาชนแบบ ไปฝึกรอดอมาครับเนี่ย หน่อยครับประมาณ โอ้แรงไหมฮะเข้าเป้าต่อ
โอ้ป่ะ เข้าอยู่
เข้านะฮะโอเคโอ้โหแสดงว่าแม่นนะเนี่ย
อืม
เข้านี่แม่นนะ
ขวานิดนึง
ต้องปั่นได้นะฮะ แสดงว่าถ้าเข้าก็โอเคนะครับถือว่าเล่นได้แม่นฮะเราก็ติดกล้องดัดต้อง สโคปยิงไวเลยก็แล้วแต่นะฮะ แรงศูนย์
โอ้ แหลม
โอ้โห
แหลมเลย
โอเคยิงรัวนะครับ เป้าผมทะลุ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ ยิงเป้ากันนะฮะปั่นกัน มันต้องปั่นประเภทปั่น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 โอ้โหไม่ใช่เพลง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องงี้กันโอ้โหยิงลูกเบิร์ดไหมแหมแล้วก็แต่งยิงแต่ตอนนี้น้องไม่มีอ้าวอัดลูกเบิร์ดยิง ต่อโอ้โหไม่ได้โอเคครับ พูดเล่นฮะโอเคนะครับตามจริงแล้วผมยิงเป้าละ นี่ของจริงละ
อือหือ อุ๊ย
โอเคนะครับ โอ้โหแม่นจริงๆสุดยอด ผมว่าไม่แพ้ไอ้ มือปืนโอ้โหมันแม่นนะครับ
อือหือ
น่าเล่นครับโอ้โห ผมก็ยังไม่แม่นนะเนี่ยผมก็ เอาตาม โอ้โห
ศูนย์เลงเขาแม่นโอ้ยกระสุนคิว
โอเคนะครับ กระเด็นนะครับตอนนี้เดี๋ยวลงนะฮะ ผมรัวนะครับผม สุดยอดนะครับเราก็ยิงแบบสนามใหม่ก็ได้อะไรก็ว่าไปตามเรื่องนี้ชุดเราก็มียังไม่ได้สั่งมานะครับเดือน โอ้ โอ้โห แล้วก็ยิงรัวครับ มันฮะ สุดยอด โอ้โหแรงมากนะครับโอเคนะครับสุดยอดเลยนะครับ <laughs> โอ้โหมันน่าประทับใจจริงๆเพราะยังไม่เคยสั่งแต่ต้องสั่งฮะยังไงก็สั่งมาใครท่านใดสนใจนะฮะก็ของมีจำนวนจำกัดได้มา1กระบอกนะ <laughs> ก็ทักมาเราจัดส่งให้ทันทีนะครับผมก็ช่วยติดตามช่วยแชร์ด้วยนะครับข้างล่างนี้นะครับแล้วก็ร้านบีบีกันพะเยาเราก็มีสินค้าอัพมาตลอดนะคืออัพหมายความว่าเติมสต็อกมาเรื่อยเดี๋ยวก็จะพบกับงานซ่อมนะครับเรามีงานซ่อมชิ้นแรกของร้านเลยบอกตรงเพราะร้านเราก็เปิดไม่นาน <laughs> ประมาณ13 เดือนกว่าเท่าไหร่เนี่ยก็เดี๋ยวดูนะว่าผลงานดีหรือเปล่าฮะโอเคนะครับสวัสดีครับผมพบกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ